เรียนเรียนถึงไหนแล้ว
อยู่ถึงปหกแล้วครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ปหก อ๋อก็คือ มาหามาหาตังเรียนเหรอครับ อ๋อมามาทำอย่างนี้นานหรือยังครับ
อืมไม่นานครับสองสาม
กี่กี่กี่เดือนแล้วพี่ถามแป๊บหนึ่ง
สองสามเดือนครับ
สองสามเดือนแล้วอ๋อ อ๋อมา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 นั่งมานั่งงี้ทุกวันเหรอครับ
บางทีก็มาบางทีไม่มา
อ๋อวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงพี่
มาเพิ่งมาตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง อ๋อโอเคโอเคสู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ เออตัวเล็ก <laughs> ดีละสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีสายบุญอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ฮะบ่าวลีได้ออกมาแบ่งปันตามเคยพี่น้องเนาะจะจะได้แบ่งปันจักคนละมื้อนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเอ่อติดตามชมกันเลยพี่น้อง อ้าว ขนมกันเอาไว้กิน เอาไว้กินครับ ครับผม ลุงครับ ลุง อ้าวลูกชิ้นทอดมากินหน่อย ลูกชิ้นทอด แล้วจะไปไหนเนี่ย
มาตามหลัก
ไปโน่นเหรอไป เอาเอานี่ไปขายเหรอ
ผมไม่ได้ขายตรงนี้ไม่มีร้านมันมีแบบนี้แค่แบบนู้นข้างใน
แล้วจะเข็นไปไหนเนี่ยไปเก็บต่อ
แบบเรื่อย
โอเคสู้ๆครับ
ไอ้นี่ไม่มีค่าเป็นจมูก
ไม่มีเหรอ
นี่
เอา
วัน แล้วก็ดาว
เอาไว้ซื้อนะเอาไว้ซื้อนะครับ ทำไมไม่มีไม่มีใครให้เลยเหรอ
ซื้อหนึ่งสอง ซื้อหนึ่งสองก็
ฮะ
หนึ่งสองวันนี้ออก
โอเคโอเคสู้ๆนะ
อ่า เนี่ย เอาถูกกันเยอะ
โอ้ย
ไม่ได้ตังค์ไม่สักบาทเดียว
โอเคโอเคโอเคครับสู้ๆนะลุงสู้ๆนะที่กำลังจะขึ้นมาแบ่งปันกับคนอยู่สะพานลอยพี่น้องเอ้ยวาลีเห็นเอ่อวาลีเสียเงินที่ ที่ไอ้เตียงฝากไว้อะเนาะไปแบ่งปันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย คนอยู่สะพานลอยเป็นเอ่อ คนดีดกีตาร์เนาะพี่น้องเป็นนักเรียนเนาะอยู่พูด ฟังพุ่นเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปแบ่งปันกับเพิ่น วันนี้เป็นวันหยุดพี่น้องเห็นเอ่อเป็นนักเรียนมาดีดกีตาร์เนาะ พูดพี่น้องอยู่บางพูด เนาะ ก็คือสิหลายคนอยู่เด้บาลีกะ หาก็ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวไปชมกันเลยพี่น้องฟังพูดต่อไปนี่ก็จะเป็นคนเอ่อคนขายของพี่น้องไงต่อไปเพิ่นก็จะเป็นคนเอ่อ มีอย่างแน่เดี๋ยวบาลีจะไปเบิ่งเนาะ ดีไหมครับ ได้อยู่ <laughs> วันหยุดวันหยุด นี่ก็จะเป็นคนขายของ อ๋อวันนี้ก็มีคนขอทานคือเก่าพี่น้องคือกันเนาะนี่นี่ก็ แต่วันนี้จะไปทางโน้นก่อนทางโน้นก่อน เดี๋ยวขายของเนาะพี่น้อง อ่าพี่น้อง โอ้เนี่ยครับ จะให้ห้าสิบบาท ครับนี่นะครับ น้องเข้ามา มาดิมา มาอย่างนี้ทุกวันเหรอครับหรือมาเฉพาะวันหยุด
มาแค่ช่วงที่ว่างครับ
อ๋อครับ วันนี้มู่ แล้วได้ได้ได้เยอะไหมครับวันหนึ่งนี่
ไม่เยอะครับช่วงนี้โควิด
โอเค
ใช่
อ๋อครับแล้วอยู่อยู่อย่างนี้มานานแล้วยังครับทำอย่างนี้มานานแล้วยัง
ผมเล่นมาจะสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วใช่ไหมครับอ๋อตอนนี้
เล่นเล่นตอน ผมเพิ่งมาเริ่มเล่นตอนม ห้านี่เอง
อ๋อตอนนี้เรียนเรียนเรียนอยู่ไหนนะครับเรียนเรียน
ตอนนี้ผมจบม หกแล้วครับกำลังจะเข้ามหาลัยแล้ว
อ๋อครับวันนี้วันนี้วันหยุดเนาะ ครับอ๋อแล้วพรุ่งนี้มาไหมครับนี่
มาครับมา
อ๋อโอเคโอเคสู้ๆนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปไปไปหาน้องอะไรกัน นี่เป็นยายเนาะเดี๋ยวจะไปไปหาน้องคนนั้นก่อน บรรยายก่อน อันนี้ อันนี้เป็นน้องตัวเล็ก เป่าแคนเลยพี่น้องมันเป่าแคนอยู่เนาะนี่ <laughs> แล้วเป่าแคนดู ตัวเล็ก นี่ให้ ครับ ตัวเล็กเรียนเรียนเรียนถึงไหนครับเนี่ยเรียนเรียนอยู่ไหน
ครับ
เรียนถึงไหนแล้ว
เรียนอยู่โรงเรียนวัดธรรมาเทศารามครับ
เรียนเรียนถึงไหนแล้ว
อยู่ถึงป หกแล้วครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ป หก
ครับ
อ๋อก็คือ มาหามาหาตังเรียนเหรอครับ
ครับ
อ๋อมามาทำอย่างนี้นานหรือยังครับ
อืมไม่นานครับสองสาม
กี่กี่กี่เดือนแล้วพี่ถามแป๊บหนึ่ง
สองสามเดือนครับ
สองสามเดือนแล้วอ๋อโอเค แล้ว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 พ่อแม่อยู่ไหนพี่ถามแป๊บหนึ่ง
ครับ
พ่อแม่อยู่ไหน
พ่อแม่ขายพวงมาลัยอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านอ๋อโอเคโอเค เนี่ยน้องอันนี้นี่เป็นน้องที่เขาเป่าอยู่ เรียนอยู่ เราอายุ เราอายุกี่ปีแล้วพี่ถามแป๊บนึง
ครับ
อายุกี่ปีแล้ว
สองแล้วครับ
อายุสิบสองปีแล้ว ครับโอเคโอเคน้องเขาอายุสิบสองปีแล้วครับ <laughs> เป็นเป็นหาตังเรียน นี่บริษัทถามเพิ่นหลายกะ เนาะ ตะกี้ถามเพิ่นหลายจังได๋บ่ได้พี่น้องเพิ่นกะเพิ่นเพิ่นเป่าแคนอยู่เนาะก็บ่อยากบ่อยากกวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะโอเคบริสิไปสิไปทางหลังพุ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะโอเค ไปทางหลังพุ่นต่อทางพุ่นต่อพี่น้องเอ้ย โอเค ครับ โอเค นะสู้ๆนะครับสู้ๆนะ แบ่งปันน้องต่อ <laughs> เอามาแบ่งปันแบ่งปันครับ เออ เอ๊ตัวเล็กอยู่นั่งกับตัวเล็ก เอาไปให้ ครับตัวเล็กอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
สองปีค่ะ
สองปีโอ้มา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 นั่งมานั่งงี้ทุกวันเหรอครับ
ค่ะ บางทีก็มาบางทีไม่มาค่ะ
อ๋อ วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงไป
มาเพิ่งมาตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงอ๋อโอเคโอเคสู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆนะ เออตัวเล็ก <laughs> เนาะพี่น้องสำหรับการแบ่งปันมื้อนี้ก็บาลีก็จะได้ลงไปขายของต่อไว้พี่น้องผมก็บาลีก็ขึ้นมาอ่าแบ่งปันกับคนอยู่สะพานลอยพี่น้องอยู่ฝั่งพูนเนาะ พูนฝั่งข้างนั้นเนาะเอ่อคนอ่าเป็นเป็นเด็กนักเรียนน่ะพี่น้องมาหาเงินเรียนเนาะกับบาลีก็ตอนนี้บาลียังขายของอยู่แล้วก็บาลีขึ้นมาแบ่งเวลาขึ้นมาแบ่งปันกับเพิ่นเนาะบาลีอ่า อ่าฝากห้านไว้กับอ่ากับอ้ายเพิ่นน่ะพี่น้องไว้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอลลี่นี่เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบอลลี่สิลงไปขายของก่อนเนาะพี่น้องครับกล่าวสบายดีทุกคนเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง